มาเดินเล่นที่ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ก็มาดูนะครับ อาตมากันชอบ bucket list นะครับ สิ่งไหนที่เราไม่เห็น สิ่งไหนที่เราไม่เคยไป เราจะได้ไป เราจะได้รู้ เรียนรู้ด้วยตัวเราเองมันจะดีกว่า ช่องอานม้า เป็นด่านช่อง เปิดการค้าขายเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่เล็กไม่น้อยนะครับ คือคนเข้าไปมันจะน้อยก็จริง แต่ด้วยความที่ทั้งสองฝ่าย อยากจะเอาสินค้าตัวเองออกไปขาย คือมันห่างไกลมากนะครับ ห่างไกลความเจริญมากๆเลย ก็อย่างว่านั่นแหละ ห่างไกลตัวเมือง ห่างไกลจังหวัด ห่างไกลเมืองหลวง ก็ต้องอาศัยช่องอย่างนี้แหละ เพื่อจะทำการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน ก็สินค้าพื้นเมืองทั่วไปนั่นแหละ มีมะพร้าว มีมะม่วง มีหวาย